กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีนะคะ หลังนักร้องลูกทุ่งสาวคุณหลิว อาจารียา ได้โพสต์ภาพขณะทำบุญใส่บาตรพระยามเช้า โดยมือหนึ่งอุ้มน้องหมาสุดที่รัก และอีกมือก็หยิบของใส่บาตรค่ะ จนทำให้ถูกชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะนักร้องลูกทุ่งสาวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าที่ทำไปก็เพราะว่าอยากให้น้องหมาได้ร่วมทำบุญด้วยกันซึ่งพระท่านก็ไม่ว่าอะไร ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนธรรมดาถึงว่ากันจัง ถ้าหากว่าการทำบุญครั้งนี้มันผิดธรรมเนียมที่ต้องถวายด้วยมือทั้งสองข้าง ตัวเธอก็เชื่อว่าถ้าได้ใส่กับพระสงฆ์ที่มีจิตเมตตา ท่านก็คงจะให้บุญเช่นกันนะคะ โดยส่วนตัวค่ะไม่ถือโทษโกรธคนที่ตำหนิ แค่มองว่าเรื่องแค่นี้มาตำหนิกันทำไมไม่เข้าใจ ก็ไม่เข้าท่าเลยนะคะ แต่ถ้าหากที่เธอทำนั้นเนี่ยมันผิดมากจริงๆ ก็จะขอน้อมรับแล้วก็จะปรับตัวแก้ไขใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ซึ่งโดยจากที่คุณหลิวนะคะได้โพสต์ชี้แจงไปก็มีเหล่าแฟนๆที่เข้าใจมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมากค่ะ อีกทั้งยังมีพระแล้วก็คนที่เคยบวชช่วยยืนยันด้วยนะคะ ว่าเธอไม่ผิด สิ่งที่สำคัญคือเจตนาในการทำบุญมากกว่าค่ะ